อยู่นะคะเอาละค่ะรับได้เลยนะคะ นี่เชิญพระแพงตรงกลางเลยนะคะโอ้โหโชคดีมากเลยนะคะได้เสื้อค่ะจากศูนย์การค้าของเราเป็นเสื้อฉลองครบรอบ1 ปีด้วยนะคะนี่ถ้าใส่กระโปรงเนี่ยจะปีนขึ้นมาได้ไหม ขอจับมือด้วยค่ะ นี่2ท่านแล้วนะคะเหลืออีก10ท่านค่ะนะคะผู้โชคดีของเราค่ะนะคะอ่ะสำหรับท่านต่อไปค่ะได้เสื้อพร้อมกับลายเซ็นของนะคะน้องพัชชาด้วยค่ะนะคะโอ้โหชื่อ คุณบริสุทธิ์ ที่บุญนะคุณบริสุทธิ์ที่บุญค่ะอยู่ไหมเอ่ยไม่มีนามสกุลนะคะคุณบริสุทธิ์ที่บุญค่ะอยู่ไหมคะยกมือได้ค่ะคุณบริสุทธิ์ที่บุญ ไม่อยู่นะคะ1 2นะคะงั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ก่อนละกันนะคะแล้วยังไงคะจับใหม่นี่จับใหม่นะคะน้องพัชชาคะจับเลยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์นะคะอ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราขอเป็นนี่มาแล้วนะคะ คุณสิริเพ็ญเข็มเจริญค่ะอยู่ไหมเอ่ยคุณสิริเพ็ญเข็มเจริญค่ะยกมือได้เลยนะคะอยู่นะคะอยู่นะคะมาแล้วค่ะเชิญนะพัชชาตรงกลางเลยค่ะ เอาละค่ะนะผู้โชคดีของเราค่ะ เอาละค่ะน้องมิกกี้นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นของน้องมิกกี้ก่อนนะคะ โอ้โหนะขึ้นได้ไหมคะได้ ขอจะประมือด้วยค่ะนะคะรับไปแล้วค่ะพร้อมกับลายเซ็นของน้องพัชชาด้วยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเสื้อนะคะพร้อมกับลายเซ็นของน้องมิกกี้ค่ะนะคะสำหรับผู้โชคดีของเราค่ะคุณอรวรรณเป่งผิวค่ะคุณอรวรรณเป่งผิวอยู่ไหมคะยกมือได้เลยค่ะเอาอยู่ด้านหน้าเองนะคะเอาละค่ะขึ้นมารับด้านบนได้เลยโอ้โหเราจะประมือด้วยค่ะนะคะผู้โชคดีของเราท่านต่อไปค่ะเดี๋ยวขอเป็นของน้องปองก่อนเลยนะคะ นะคะ นี่สำหรับผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะได้เสื้อสวยๆพร้อมกับลายเซ็นของน้องปอนค่ะคุณจารุชาเต็มคุณานนท์ค่ะคุณจารุชาเต็มคุณานนท์โอ้โหด้านหน้าเลยนะคะเอาละค่ะเชิญค่ะ นี่นะคะนั่งเก้าอี้ตัวแรกเลยนะคะ หันหน้าด้านนี้ด้วยค่ะแล้วคนหันหน้าด้านซ้ายด้วยค่ะหันหน้าด้านซ้ายนิดนึงนะคะเอ๊ะขอถ่ายรูปนะคะอ่ะเดี๋ยวท่านต่อไปเดี๋ยวขอของน้องลูกโป่งก่อนเลยละกันเนาะค่ะได้เสื้อนะคะจากศูนย์การค้าของเราค่ะพร้อมกับลายเซ็นของน้องลูกโป่งด้วยค่ะสำหรับผู้โชคดีของเราค่ะคุณนนทยา ลีลาชุพงศ์ค่ะนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะคุณนนทยาลีลาชุพงศ์ค่ะอยู่นะคะเมื่อสักครู่เห็นแล้วนะคะแต่อยู่ไกลมากนะคะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะได้อยู่นู่นเลยนะคะได้ละ เดินมาได้ไหมคะ เดินไม่ได้ไม่ให้นะคะ นะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเราไปมอบด้านนู้นเลยละกันเนาะเชิญเลยค่ะนะคะเข้ามาลำบากสักเล็กน้อยนะเพราะว่าคนเยอะมากนะคะเอาละค่ะได้เสื้อนะคะพร้อมกับลายเซ็นของน้องลูกโป่งด้วยนะคะ มอบกันถึงที่นู่นเลยนะคะอาจจะเดินเข้ามาลำบากสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็นะคะ เดี๋ยวจะเป็นของ ใครต่อนะของ เขา ของเขานะของน้องว่านต่อนะคะ นี่ เดี๋ยวด้านนู้นยังรับไม่เสร็จเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะด้านนู้นยังไม่ได้รับเลยค่ะ นะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะนี่นะคะอ่ะนะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวน้องโป่งนะเดินกลับมาก่อนแล้วกันนะคะไกลนะคะน้องโป่งนี่ กลับมานะคะยืนที่เดิมนะคะสำหรับนะคะท่านผู้โชคดีท่านต่อไปเนี่ยจะได้นะคะเสื้อสวยๆนะคะจากศูนย์การค้าของเราค่ะพร้อมกับลายเซ็นของน้องว่านด้วยค่ะผู้โชคดีคือคุณสวิมลพดุงมงคลค่ะนะคะอยู่ไหมเอ่ยคุณสวิมลพดุงธนมงคลค่ะอ่านผิดขอพระอภัยด้วยนะคะ อยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะอ๋ออยู่นะคะนี่ไป